นอกจากพี่จะทาไปแล้วคืออันนี้มันไม่เหมือนกับที่พี่ซื้อแน่นอน ก็คืออันนี้พอทาแล้วมันไม่เหนอะด้วย
จากการที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะได้ ดูแลโครงการชุมชนต้นแบบนะคะตำบลท่าหินอำเภอสทิงพระเราเริ่มจากการที่เราดู TP Map นะคะว่าในชุมชนท่าหินเนี่ยค่ะ ยังมีความต้องการด้านใดบ้างเราพบว่า ทางด้านสุขภาพยังจะต้องได้รับการเติมเต็มหลักๆของชุมชนเนี่ยค่ะก็คือเวชภัณฑ์ ไม่เพียงพอนะคะทุกๆปีเนี่ยค่ะคนในชุมชนก็จะเป็น โรคน้ำกัดเท้านะคะจากโจทย์อันนี้ค่ะเราได้นำ กลับไป คุยกันในคณะนะคะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้เองในชุมชน
ยาหรือว่าสูตรครีมอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องรวมกันทุกอันให้ได้100ส่วน แล้วถ้าเราจะทำเป็นกิโล
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ
สมมุติ 100ส่วนนี้ก็คือได้ประมาณ100
ได้ลงพื้นที่ที่รพ.สต.พรวน ก็ได้ ทำการสอนให้กับชุมชนนะคะ ในการทำ ผลิตภัณฑ์ครีมแก้น้ำกัดเท้านะคะ ที่ประกอบด้วยสารสกัดสมุนไพร ทีนี้หลังจากที่ให้ชุมชนไปแล้วนะคะ ก็ในตัวของสารสกัดหรือว่าในตัวของ ครีมที่ใช้เนี่ยค่ะ ก็คือชาวบ้านชุมชนได้บอกว่ามีประสิทธิภาพที่สามารถที่จะช่วยในการแก้น้ำกัดเท้าได้แล้ว ซึ่งวิธีการที่เราใช้ในห้องปฏิบัติการนะคะ ก็คือจะเป็นวิธีที่ง่าย ชาวบ้านสามารถทำเองได้นะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรที่เยอะนะคะ ก็ชาวบ้านสามารถที่จะลงปฏิบัติลงทำเองได้ ถ้าเกิดอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมค่ะ
พวกเราอาจจะไม่ถึงพวกเราเพราะพอดีเอาตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของทางคณะวิทยาศาสตร์เนี่ย ไปมอบกับไปท่านนายอำเภอปัญหาในพื้นที่เนี่ยก็จะมีทั้งปัญหาที่เกิดจากโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อนะครับอย่างรพ.สต.พวนเราเนี่ยถ้าเกิดภาวะอุทกภัยผลที่ตามมาก็คือปัญหาเรื่องน้ำกัดเท้านะครับก็เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปแจกจ่ายกับให้กับชุมชนในหมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 9อันนี้สาเหตุที่นำเสนออาจารย์เนี่ยเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันมีไม่เพียงพอใช้ถ้าเราผลิตแล้วก็มันใช้ได้เองก็จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ได้นะครับ
จากการที่ได้ทำวันนั้นแล้วก็เราได้แจกจ่ายไปยังชาวบ้าน ปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีมาก เพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากที่ใช้ไปนะคะ ประมาณสัก 1 วันหรือว่า 1 คืนนี้ผลจะออกเลยว่าแผลที่ว่าเจ็บป่วยหรือว่าเป็นแผลผุพองมันก็จะแห้งก็นับว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ซึ่งจะนำนวัตกรรมเหล่านี้เอามาใช้ในชุมชนของเราเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายทางด้านเคมีภัณฑ์แล้วก็ลดการใช้จ่ายแล้วก็สารเคมีที่จะเข้าสู่ร่างกายของชาวบ้าน
คือปานตำหน้าแต่ว่าคือเราใช้รองเท้าบูททุกวันนะเราใช้ทุกวันตึงมันอับทำไมเตียวว่างตีนเราอะนะมันขึ้นพื้นแดงแล้วมันคันว่างตีนตึงกะเลยว่า นึกได้ว่าเนี่ยครั้งที่แล้วเราทำยาแล้วนะตามกัดเท้ากะเลยเอายาเลยว่าถ้าร่องกลางเอ็นพ้นเลยกะ
ก็จะแบบข้นหนืดคราวที่แล้วจะเหลวๆใช่ไหมคะอันนี้ปรับสูตรใหม่เลยแล้วก็ทดสอบความคงตัวมาแล้วที่อุณหภูมิไม่เกิน 45 เพราะฉะนั้นข้างล่างแค่ในบ้านอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา